เราเป็นพระใหม่เนี่ยก็จะต้อง มีจิตใจสงเคราะห์อนุเคราะห์ เพราะว่าโยมบางคนเข้ามาในวัด เขาก็ต้องการความสบายใจ บางทีก็มายืมข้าวยืมของ บางทีก็ต้องการจะมาหา หลวงพ่อมาหาพระภิกษุสมณเณรรูปนั้นรูปนี้ เราก็ต้องรู้จักเจเจตนาพูด เจตนาดี ว่าโยมเนี่ยคงจะเดือดร้อนมาหรือมาหาใครก็ต้องรู้จักดู ต้องรู้จัก เจตนา หรือปราศัยเขาต้องการอะไรดูอากัปกิริยา นะเราก็ต้องพูดจาดีๆญาติโยมมาหาโยมมาหาใคร นะเอาหาหลวงพ่อโอ้โยมหลวงพ่อไม่อยู่อ่ะเราก็ต้องบอกว่ากลับมาไหนอันนี้ต้องรู้ เวลาหลวงพ่อจะไปไหนหลวงพี่ไปไหนเราก็ควรที่จะถาม เพื่อมีปัญหาว่าอ้าวและอยู่วัดเดียวกันไม่รู้ได้ไงบางทีเขาจะมีธุระมา และเราบอกไม่รู้เนี่ยถ้าไม่รู้ก็ต้องไม่รู้จริงๆคือไม่ต้องพูดใส่อารมณ์พูดด้วยจิตเมตตาพูดด้วยจิตอนุเคราะห์ หรือโยมจะมายืมข้าวยืมของยืมแก้วยืมถ้วยยืมจาน นะก็ต้องพูดด้วยจิตเมตตาอ้าวโยมไปงานอะไรโยม อ่าเราก็เตรียมไว้อ้าวโยมไปดูกุฏิแม่ชีนะโยมเออต้องการเท่าไหร่ก็เอาไปมีงานอะไร คือโยมได้สบายใจบางทีเราเข้าไปยืมข้าวยืมของในวัดเนี่ย มันเหมือนกับเป็นขโมย นะบางทีก็ หลวงพี่องค์นู้นให้ไปเอาของ ที่โกดัง บางทีเราเดินญาติโยมเดินมาก็มีความรู้สึกว่าเออไม่รู้จักใคร ทีนี้เราไปเราไปทนสนทนาปราศัยเอาบอกเขาแล้ว บอกเจ้าของที่เจ้าของผู้ดูแลเขาแล้วนะเราก็ เราก็เอาโยมทำสบายโยมไปทางนี้ หรือบางทีกุฏิ มันมีหมามีแมวที่ดุเราก็ไม่ควรที่จะปล่อย หรือบางทีเราอยู่ในกุฏิเห็นหมา เห็น สัตว์มันกระโชกโฮกฮากเห่าใครเราก็ต้องออกไปดูแหละ เพราะเขาต้องการความช่วยเหลือนี่เรียกว่าสงเคราะห์ด้วยจิตเมตตา เอ่อเราก็ต้องตรวจทานดูเอาโยมเอาอะไรบ้างเอาถ้วยจานเอาที่กรวดน้ำมียังโต๊ะหมู่มียังพรมไหม บางทีโยมเขาก็คิดไม่ถึง เราก็ดูว่าในเครื่องตรงนั้นน่ะมันมีอะไรบ้างที่จะต้องใช้บางทีโยมเขาคิดไม่ถึงหรอก บางทีก็จดมาเราก็จำไว้จดไว้หน่อยหนึ่งว่าอ้าวพรมกี่ผืนเอากระโถนมีไหมโยม อ้าวแก้วน้ำมีไหม
ลูกผู้ชายต้องมองตรองให้หนัก ถึงมีรักก็ต้องตัดพลัด